คำอธิษฐานค่ะทุกคน พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอแผ่นดินพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู มาร่วมคำอธิษฐาน ขอพระนามพระองค์สำแดงเป็นจริง บิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู มาร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้พระดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ขอให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์นะคะ พระเจ้าค่ะ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู มาร่วมคำอธิษฐาน ขอพระนามพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมนค่ะทุกคน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระเยซูคริสต์ แด่พระบิดาพระเจ้าที่อยู่บนฟ้าสวรรค์ คำอธิษฐานของทุกคนนะคะขอให้ พระองค์รับฟัง และช่วยเหลือ องค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ วันนั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ลูกแสวงหาแผ่นดินสวรรค์แผ่นดินของพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าทรงนำค่ะให้ชีวิตของลูกในทุกวันนี้นะคะเหมือนเปรียบเสมือนอยู่บนสวรรค์นะคะ อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าอยู่ในการดูแลอ้อมกอดอยู่ในความรักของพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะอาเมน